มาต่อที่เรื่องของประเด็น ไอทีวี ต่อครับก็มาเรื่องของอดีตกกต.กันบ้างฮะ
ค่ะ
มีการอย่างคุณสมชัยนะฮะ
อืม
ก็มีการโพสต์
อ่า
Facebook นะครับ บอกว่ามีการตั้งข้อสังเกตครับว่า
ค่ะ
คลิปบันทึกการประชุมเนี่ยอาจจะไอ้ที่ไม่ตรงกับรายงานประชุมนี่มีการตัดต่อหรือเปล่าเห็นมีกระตึงกระตุกอะไรกันด้วยนะฮะ
อือหือ อ่า ตรงนี้แหละค่ะ คุณสมชัยนะคะ
ครับ
ศรีสุทธิยากรค่ะ อดีตกกตนะคะ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็มีความเคลื่อนไหวตลอดนะ ก็จะโพสต์เรื่องราวเกี่ยวกับการเมืองนี่แหละค่ะ
ครับ
ได้มีการโพสต์ในหัวข้อนะคะ มีสติดูให้รอบคอบ แล้วก็ให้มีรายละเอียดนะคะ ในทุกๆสิ่ง
ครับ
โดยระบุว่าในขณะที่สังคมยินดีกับคุณพิธาว่าพ้นบ่วง ไอทีวี จากการเผยแพร่ที่มีเนื้อหาว่า ไอทีวี ไม่ได้ประกอบกิจการสื่อ ซึ่งไม่ตรงกับรายงานที่ประชุมที่เป็นหลักฐานสำคัญในการร้องกกต.สังคมนะคะ ทั้งสังคมกำลังประณาม แล้วตามตัวคนที่ลงนามรับรองหนังสือ และคนตรวจรายงานการประชุมด้วย แล้วก็ระบุว่าได้ดูคลิปซ้ำไปซ้ำมากว่า สิบ รอบเลยค่ะคุณก้อง
ครับ
แต่ก็มีข้อสังเกตนะคะ ที่ต้องให้ความเป็นธรรมดังนี้ค่ะ คือเขาเห็นว่าคุณสมชัยนะ
ครับ
คลิปเนี่ยมันสะดุดระหว่างการเอ่ยคำถาม และก็คำตอบที่สำคัญ คล้ายเป็นการบันทึกที่ไม่ต่อเนื่อง หรือตัดบางประโยคออกทั้งนี้ค่ะ คุณสมชัยยังกล่าวด้วยว่าก็ได้มีการโทรหาคุณแยมนะคะ ถาปณีตอนช่วงใกล้เที่ยงคืนเลย เพื่อตั้งข้อสังเกตว่าเทปอาจจะได้มาไม่สมบูรณ์หรือเปล่า ซึ่งก็ได้รับความยืนยันจากคุณแยมว่าได้มาครบ แล้วก็นำเสนอโดยไม่มีการตัดต่อนะ ที่สะดุดเนี่ยอาจเป็นเพราะสัญญาณเน็ตขณะการประชุมค่ะ
อืม
แต่คุณสมชัยก็ยังได้โทรขอความเห็นไปขอความเห็นจากผู้สื่อข่าวอีกรายหนึ่ง
ครับ
ซึ่งก็ดูซ้ำหลายรอบเหมือนกัน บอกว่ามีโอกาสคัดชนคัดหรือไม่อะไร มันเป็นเรื่องของการตัดต่อคุณก้องว่าอาจจะเอาเสียงเนี่ยมาคัดชนกัน
ครับ ครับ
ซึ่งบางส่วนแล้วมาต่อกันก็ได้ ทำให้ภาพมันสะดุด แล้วมุมกล้องขยับด้วยนะ
ครับ
ดังนั้นเรื่องนี้จึงจำเป็นจะต้องรอบคอบที่สุดในการหาผู้เชี่ยวชาญมาวิเคราะห์ แล้วขอหลักฐานคลิปเต็มนะถ้ามี หรือบันทึกเสียงหรือพยานบุคคลที่มากกว่าชื่อในรายงาน และหากมีเทปที่มีการระบุคำพูดเป็นวินาทีเลยเนี่ยจะยืนยันได้ดีที่สุดเลย
ครับ
แล้วก็ปิดท้ายข้อความที่ว่าก็เชียร์พิธานะ ยินดีกับพิธา แต่ต้องเบิ่งตาให้กว้างที่สุดค่ะ
ครับ ต่อมาได้มีการโพสต์เพิ่มเติมครับ ประเด็นเกี่ยวกับข้อแนะนำสำหรับหลักฐานใหม่ ไอทีวี นะครับ ว่าระบุควรนำหลักฐานส่งมอบให้กกต.ครับ โดยมีการลงนามรับรองเพื่อให้กกต.ใช้เป็นหลักฐานในการพิจารณาครับ ทั้งกรณีคดีอาญามาตรา หนึ่งห้าหนึ่ง ครับ และคดีสสถือหุ้นสื่อครับที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต หากมีการรับรองสสแล้วนะครับ ในกรณีที่กกต.ได้รับและเห็นว่าเป็นหลักฐานสำคัญที่เชื่อถือได้ กกต.สามารถวินิจฉัยยุติเรื่องครับ ไม่มีการดำเนินคดีอาญา ไม่ส่งต่อศาลรัฐธรรมนูญครับนายสมชัยยังย้ำอีกนะครับว่าเป็นคำแนะนำนะไม่ใช่คำชี้นำใดๆครับก็นี่ก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นความคิดเห็นของคุณสมชัยอดีตกกตนะฮะ
ค่ะ อืม คุณก้องขอใช้สิทธิ์ในความเป็นคนอดีตไอทีวีนิดนึงนะคะ
ครับ
คือจริงๆนะไม่อยากจะพูด แต่ไหนๆก็คือไม่ได้แล้วไหนจะพูดแล้ว
ครับ
คือคุณจะทำอะไรแล้วแต่เนี่ย เอาข้อเท็จจริงมาปรากฏเถอะ
ครับ ครับ
คุณจะใช้การปลุกผีไม่ปลุกผีไอทีวีจริงๆเขาแทบจะไม่เกี่ยวเลยนะมันเป็นเรื่องของตัวบุคคลที่เข้ามาเกี่ยวข้องหรือเปล่า
ครับ
ดังนั้นเนี่ยจริงๆนะ ก็รักองค์กรเดิมเพราะเขาก็เป็นตำนาน
ครับ
อย่าเอามาแบบแปดเปื้อนแบบนี้เลย ไม่ชอบ
ครับ
จริงๆ ไม่ชอบจริงๆค่ะ
มีความเห็นของไอทีวีคล้ายๆแบบนี้หลายคนนะครับ
ใช่ก็มีการโพสต์กันเต็มฟีดไปหมดค่ะตอนนี้
ครับครับ
ค่ะ